สวัสดีค่ะ พามาดูสวนกระท่อม ฝนตกแต่ตกไม่แรง มีแต่ลมค่ะ ก็ตอนนี้ก็เขียว เขียวขึ้นมาหน่อยนึง เขาได้ไอฝน แต่กว่าจะได้ฝนนี่ตายไป3ต้น ขนาดให้น้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเจอ แมลงอะไร ใบแหว่งค่ะ เขากัดใบแหว่ง เดี๋ยวดูตัวก่อนค่ะ มีลูกสมุนมาด้วย ตามมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ จะเขียวหน่อย จะรอดูว่าวันนี้ฝนจะตกไหม เห็นเขาบอกว่าพายุเข้า ว่าฝนจะตก เมื่อวานก็บอกพายุเข้า ก็ไม่มี มีแต่ลม เนี่ยค่ะ ทั้งหมดตรงนี้270ต้น ก็จะมี สูงบ้าง เตี้ยบ้าง เขาก็จะโตไม่ค่อยเสมอกันค่ะ เพราะว่าตอนมาเขาก็มาไม่เสมอกันอยู่แล้ว ต้นเล็กต้นใหญ่ อะไรลูก นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้มาถ่ายให้ดู แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ